อืม
ที่อุดรไหมคะ
เห็นงูตรงนั้นน่ะ เล็กเข้าไปใกล้ว่าจะช่วยมันมันติดตะข่ายว่าจะช่วยมัน
การแจ้งเปิดรับผู้
พ่นพิษมา ข้างในผมไม่รู้มันหันกลับมาฟิตกลับมาแล้วโอ้โห
เห่าใหญ่ดิเห่าใหญ่เลย
เนี่ยครับ
โอ้
อู้ตัวใหญ่เลยเลยนะ
ตัวใหญ่
เนี่ยครับ
ติดตะไคร้ตัวไหน
มันติดตะข่ายผมจะมาช่วยมันผมตัดไปอันนึงแล้วหัวมันเลยผมก็โดดออกเลยไม่กล้าช่วยมันอีกเลย
ล็อกมันไว้ก่อนแล้วก็มีมีดมาหามีดตัดตะไคร้เอา
ปิดอยู่ได้
มีครับมีมี
คนคนฟิตเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเลย
ปิดปิดเลย
พิษมันพ่นเกือบสองเมตรเลยนะ เมื่อกี้ผมยืนระดับนั้นนะผมเข้าไปใกล้มันพ่นถึงเลย
แว่นไหม ไอ้บาทจะมีแว่นปะ
อันตรายใส่ไว้ก่อนเถอะ
สี่สองแปดโรงเรียนพันธกิจไหม
ผมเปลี่ยนเสื้อผมเปลี่ยนเสื้อไปชุดแล้วเมื่อกี้มันพ่นมาไง
ที่เข้าไปทางซอยประชาสันติ
มันขู่เดี๋ยวก่อน
นี่นะ
ไปไหน
ไอ้บอลมาขามันน้ำผิดหรอ
ฟูแล้วครับฟูแล้ว
ขามันรู้มันผิดหรอ ต้องเอาไม้ออกไอ้บอลต้องเอาไม้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับได้อันตรายนะระวังนะ
ใจเย็นใจเย็นเนี่ย ใจเย็นใจเย็น
ข้างในผมไม่รู้มันหันกลับมาฟิตกลับมาแล้วโอ้โห
ดีได้ใส่แว่นอยู่นะครับ
ครับใส่แว่นแล้วผมไม่ถอดเสื้อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เออ ผมรู้มันกัดเจ็บอะ
สองสี่เดี๋ยวแยกว่าศูนย์ศูนย์โรงเรียนพันธกิจ
นั่นน่ะน่ะคนไล่มันน่ะ
คนคน เออต้อมต้อมตอนต่อไปเด้อ อืม พ่นไก่อยู่เด้อ อะ
เนี่ยเคลียร์ทางนี้ให้มันออกไปนู่น
มาผัดอะไรมา
อุ้ย
ห้าหนึ่งสองหนึ่งสี่
หนึ่งศูนย์สามหลังวันเนี้ย
อ่า มันเพิ่งออกเลยมันเพิ่งออกนะ
ออกสามศูนย์อันนี้ศูนย์สามหนึ่งอันนี้หนึ่งศูนย์สาม
เออ ถ้าเจอเมื่อที่แล้วพวกเราตัวเป็นคิวเลย เอาถุงมาต้อม
เลขที่บ้านเท่าไหร่ครับ
หนึ่งศูนย์สามครับผม
อืมอ่า อันนี้งูอะไรครับเป็นงูอะไรนะ
งูเห่าพ่นพิษครับพี่
อืมยาวประมาณกี่เมตรเนี่ย
ยาวประมาณเมตรหนึ่งครับ
อืม อืม จับยากไหม
โอ้ยากอยู่
ยากอยู่ครับพี่เพราะว่ามันติดอยู่ในตะข่ายครับ
แล้วก็พ่นพิษตลอด
มันพ่นพิษใส่ผมเมื่อเช้านะ
พ่นพิษตลอด
สองแปดผู้
พ่นใส่ผมแต่ผมใส่แว่นไง
ครับ
ป่วยไม่ประสงค์ไป
เอาเลยเอา
เออบ่ไปไอ้อยู่รอพอดไปอาปากกาปล่อยครับ
อ่า
มามา
แต่
มีมีมี
เชือกดำเชือกดำ
โอเคไม่
เสือ
พี่มีเชือกฟาง
หน่อย
ไปกันเริ่มแรก
อ๋อผมว่าจะรื้อหลังคาบ้านเพราะซื้อกระเบื้องมือสองมาว่าจะเปลี่ยนหลังคาเพราะมันรั่ว ก็เลยเดินเดินมาดูไม้แถวนี้ว่าผุอีกไหมว่าจะได้เปลี่ยน
อืม
ที่อุดรไหมคะ
เห็นงูตรงนั้นน่ะ เล็กเข้าไปใกล้ว่าจะช่วยมันมันติดตะข่ายว่าจะช่วยมัน
การแจ้งเปิดรับผู้ป่วยใต้บ่อน้ำนะคะเบื้องต้น
พ่นพิษมาพอดีผมใส่แว่นเลยฟุกไป น่าให้แว่นพี่เขายืมอยู่นะครับ
ผู้ป่วยไม่ประสงค์ไปรพนะคะไปทาง
อืม งูไม่กลัวเหรอตอนนี้
ไอตอนนั้นไม่ไม่ไม่คิดว่าเป็นงูเห่าถ้ารู้ว่างูเห่าผมก็ไม่ใกล้ครับ
อืม
ผมก็นึกว่าเป็นงูไอ้งูทางมะพร้าวหรืองูอะไรธรรมดาเราก็ไม่รู้ ถ้ากล่าวว่าจะช่วยมันเฉยๆจะตัดช่วยมันโอ้โหมันหันมาแผ่อย่างนี้
ต้องค่ะรับแจ้งว่าตกใจตำรวจ
อ๋อ
ใจไม่ดีเลย
ไปนิดนึง
ไปหลังรถ
อ่างูงูเคยเข้าบ้านเรากี่ครั้งละ
อ่ะเข้าที่สภ.
โอ้หลายครั้งครับส่วนมากจะเป็นพวกงูอะไรเขาเรียกงูไอ้เชือกงูแหอะไรครับขอบคุณครับพี่
อืม อ่า
แล้วก็เป็นพวก เอ่องูสิง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ